เสร็จแล้วหอมๆเลยค่ะ นี้จะแกงเห็ดเผาะนะคะ จะมาล้างเห็ดเผาะกันค่ะ มันมันสดมากอ่ะ มาจากที่ดินเลย เนี่ยจะต้องล้างให้ขาวๆอย่างนี้นะคะ แล้วเวลากินนะมันจะกรุบๆค่ะ เดี๋ยวจะแกงใส่ยอดผักติ้วนะคะ ใส่ใบนางรัก เดี๋ยวจะใส่บวบเหลี่ยมด้วยนะคะ เล็กๆ แต่แถวบ้านนะคะ แถวบ้านแฟนเขาเรียกหมักตะน้อย คือบวบน้อย ใส่บวบหมักตะน้อย เอาทรายออกนะคะ เอาดินเอาทรายออกที่มันอยู่บนภูเขา อันนี้ซื้อมาจากเขา นี่มันดอกใหญ่มากเลยอะ แต่ปกติอะกินดอกเล็กๆอย่างเงี้ยกำลังน่ากิน ดอกเล็กๆอย่างเงี้ยกำลังน่ากินค่ะทุกคน โลละร้อยเอ่อโลละสามร้อยบาท ใส่ใบผักติ้วลงไปนะคะ นำลงไปต้มก่อนเพื่อที่จะให้ความเปรี้ยวของผักติ้วมันออกค่ะ ใส่เห็ดเผาะนะคะที่เราล้างแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ คนลงค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่ผงชูรสหรือผงนัวลงไป ใส่น้ำมะขามเปียก ใส่บวบหอมหรือหมักตะนอย ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปอีกค่ะ ชิมรสค่ะ ใส่ใบนางรักหรือผักอีตู้ลงไปค่ะ เสร็จแล้วหอมๆเลยค่ะ กินด้วยกันนะคะทุกคน น่าทานมากเลยค่ะ ตักข้าวร้อนๆ
แกง เอาลมเอาลม
กินกับแกงเห็ดนะคะ ข้าวข้าวมาจากหล่มสักนะคะ เพชรบูรณ์ กินกับไข่เจียว น้ำพริกมะกะท้อน มะกะท้อนเนี่ยแซ่บคักนั่นนะ
เออ เห็ดแก้อีก เดี๋ยวมันเอาของเก่าขายก็คือว่า ก็ว่ามันได้มาแต่ไม่ไหม้บ่ได้เอาของที่มันเอามาใหม่นะ
อืม ยังเกาะเลยปากเลยอ่ะ อืมก็ อืม เยี่ยมเยี่ยมอืม อืมน่ากิน แซ่บหลาย อันนี้น้ำพริกหมากกระท้อน
ผักกระท้อน
ผักกระท้อน
แซ่บ
แซ่บหลายแซ่บหลาย มากินข้าวน้ำกันเด้อเธอ